สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The GeometerSketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างเส้นสัมผัสวงกลมจากจุดภายนอก โดยที่ถ้าหากกำหนดจุด A ซึ่งเป็นจุดภายนอกวงกลม แล้วก็วงกลมวงหนึ่ง อยากรู้ว่าเราจะสร้างเส้นสัมผัสวงกลมผ่านจุด A ตรงนี้เนี่ยได้อย่างไร ปัญหานี้ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างจากคลิปนี้กันเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็จะทำการสร้างส่วนของเส้นตรง เชื่อมระหว่างจุด A กับจุดศูนย์กลางของวงกลม ก็ไปที่เครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรง สร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดทั้งสอง จากนั้นทำการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนี้โดยไปที่เมนูการสร้างเลือกจุดกึ่งกลาง แล้วเราก็ทำการสร้างวงกลมโดยที่วงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดที่เราสร้างเมื่อกี้ เราก็คลิกที่จุด A นะคะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม วงกลมวงนี้จะมาตัดกับวงกลมที่โจทย์กำหนดให้ 2 จุดนะคะ เราก็คลิกจุดตัดเลยค่ะ จากนั้นทำการซ่อนวงกลม แล้วก็ส่วนของเส้นตรงที่เราทำการสร้างนะคะ ทำการซ่อนไป ทีนี้เราก็เลือกเครื่องมือสร้างรังสีนะคะ สร้างรังสีจากจุด A ไปยังจุดตัดของวงกลมทั้งสองเลยค่ะ นี่ลักษณะนี้ เส้นตรงสองเส้นนี้แหละค่ะ คือเส้นตรงที่สัมผัสกับวงกลมวงนี้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไอ้เส้นสองเส้นนี้มันเป็นเส้นสัมผัสจริงๆ วิธีการตรวจสอบง่ายมากค่ะ เส้นสัมผัสเนี่ยมันจะตั้งฉากกับรัศมี เพราะนั้นถ้าสมมติเราลองรากรัศมีนะคะ ของวงกลมวงนี้นะ แล้วลองดูมุมนะคะ นี่เห็นไหมคะ มุมที่ได้เป็นมุมฉาก เห็นไหมคะงั้นเส้นตรงสองเส้นนี้จึงเป็นเส้นสัมผัสวงกลม ถ้าเราขยับจุด A นะคะ ขยับจุด A เห็นไหมคะ เส้นนี้ก็ยังคงเป็นเส้นสัมผัสวงกลมอยู่ หรือเราจะย่อขยายวงกลมวงนี้ เส้นที่เราสร้างก็ยังคงเป็นเส้นสัมผัสวงกลมอยู่นั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆ ที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ